เล่นกีตาร์ <laughs> กีตาร์ <laughs> คืออยากจะเล่นกีตาร์เหมือนกันแต่กีตาร์โปร่งไม่มีวะกีตาร์โปร่งสายขาดทุกคน เป็นไงล่ะ เป็นไงก็อ้างผมเยอะปะล่ะ กีตาร์โปร่งผมสายขาดตั้งนานแล้ว เล่าเรื่องตลก อะไรตลกวะ เล่าเรื่องตลกวะคือมีอยู่วันหนึ่งครับผมก็คือวันก่อนนี้ผมไปฉีดวัคซีนมาทุกคนแขนซ้ายฉีดโมเดอร์นาครับผมแขนขวานี่ผมฉีดโมเดิร์นด็อก เริ่มมองท้องฟ้าไม่เป็นจริงเฮ้ยราชโยครับผมนั่นคือเมื่อไหร่มึงจะปล่อยเพลงเนี่ย เสื้ออ่ะไอ้บิ๊กบูมแม่งกด report มาดิไอ้เด็กนี่ ก็คือเล่าเขาบอกเรื่องตลกคือวันมีวันก่อนเนี่ยผมไปฉีด วัคซีนมา นั่นแหละ คือผมก็ไปเช้ามากเลยทุกคนแล้ว คือเหมือนตอนผมฉีดเสร็จอะแล้วผมกลับมาบ้านไหมผมรู้สึกมองไม่ค่อยชัดอะเข้าใจปะแล้วแบบ มันรู้สึกไม่ค่อยดีทุกคนมันมองไม่ค่อยชัดสักพักหนึ่ง ผมก็เลยแบบว่าโทรไปหาโรงพยาบาล อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ถามว่าคิวเรียกชื่ออะไรอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็เช็คให้สักพักหนึ่งเขาโทรกลับมาเขาว่าอ๋อคุณไข้พอดีคุณลืมแว่นไว้ค่ะอ๋อผมก็ว่าแล้วทำไมผมมองไม่ชัด ไอ้บ้าเอ้ย จริงลืมแว่นไว้นี่เอง ขอ <laughs> ไอ้ราชโยนี่นะไอ้มึง เมื่อไหร่คุณจะปล่อยเพลงอะเมื่อไหร่จะปล่อย EP พี่โซเหรอ วันก่อนฝันถึงพี่โซด้วย แต่จำไม่ได้แล้ว น่าเสียดาย คือทุกคนคือผมอยากเล่าเรื่องคือตอนนี้ผมนิ้วเท้าผมเป็นห่อเลือดเว้ยเพราะว่า อย่างที่ผมเล่าไปในไลฟ์เมื่อกี้แหละคือผมอะ ย้ายห้องใช่ไหมแล้วห้องที่ผมจะย้ายไปมันมีเหมือนเฟอร์นิเจอร์เป็น built-in อะไรเงี้ย เป็นชั้นวางของอะแล้วผมก็ ไม่แล้วคือคุณเป็นฝรั่งคุณขำได้ยังไงเนี่ยคือคุณไม่ใช่คนไทยเนี่ยเข้าใจ คำที่กูพูดได้ไงวะคือผมมันเป็น built-in ที่ผมว่าไขมันก็หลุดออกมา แล้วคือด้วยสัญชาตญาณอะคือผมไม่อยากให้พื้นมันเป็นรอยอะ เพราะว่าชั้นมันใหญ่มากผมก็เลยเอาตีนเข้าไปรับไปผมก็เลยเอาเท้าเข้าไปแบบเหมือนพักบอลอะ แล้วแม่งคือมันเจ็บมันปวดมากเลยทุกคนผมแบบ อยากจะกรี๊ดดังๆแต่ว่ากลัวคนข้างล่างได้ยิน จุมานยานี โอเค <laughs> นั่นแหละแล้วผมก็แบบปวดมากแล้วคือไม่คิดว่ามันจะปวดขนาดคือตอนกลางคืนผมนอนไม่หลับเลย คือมันนอนไม่หลับจริงๆคือผม ข่มตายันตี 4อ่ะคือนอนไม่หลับเว้ย คือมันปวดมากแล้วเหมือนตอนมันฝันใช่ป่ะ ในฝันมันยังปวดตีนเลยคือแบบ คือในฝันเหมือนจะไปเตะใครเนี่ยแต่คือไม่กล้าเตะเพราะว่าปวดรู้ว่าตัวเองปวดตีนนะ <laughs> Aku di sini dan kau di sana. Ah, aku di sini dan kau di sana. Hanya berjumpa via suara. Namun ku selalu menunggu asa akan ลืมเนอะ <laughs> Aku lupa liriknya. Yeah. I haven't spoken Indonesia for a while. Yeah. Munduran dikit. Apa artinya? Tidak tahu. Ganteng ah, terima kasih. เอากดผิด <laughs> กดไลค์ใครวะเนี่ย ใครไม่ฝันออกจากแก๊งเราไป ใช่ไหมล่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยฝันเห็นผีว่ะทุกคน หายไปไวขอบคุณครับ แล้วคือเหมือนผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องกินยาเลยหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่ามันคือบททดสอบของความแข็งแกร่งอะคือถ้าสมมติว่าแค่เนี้ยร่างกายผมแม่งยัง ไม่สามารถผ่านช่วงเวลาการเจ็บปวดตอนนี้ไม่ได้ ผมรู้สึกว่า ร่างกายผมแม่งอ่อนแอเกินไปที่จะมีชีวิตรอดแล้ววะก็เลยแบบไม่ทายาแม่งเลย เป็นไงล่ะ ชื่ออะไรวะ ดาวินชี ดาวินชีบอกว่า โลกจะคัดคนที่อ่อนแอออกไปเองผมก็เลยแบบไม่ใช้ แต่ต้องฉีดวัคซีนนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้นะ แพ้มากเราพี่อินโดแน่นอนครับผม อย่างภาษาอินโดก็พอได้นิดนึง อย่างหนึ่งก็ satu ครับไม่มีไม่เราเล่น อยากได้ตุ๊กตาข้างหลัง อันนี้เหรอ เอาไหมผมขายต่อปะ ประมูลปะ <laughs> ร้อนเงินมาเนี่ยกูเลย หนูหัดเรียนภาษาสเปนเพื่อพี่ คือไม่ต้องมาหัดเรียนเพื่อพี่ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้พี่ก็ลืมภาษาสเปนไปหมดเลย <laughs> ไม่ได้มีใครพูดภาษาสเปนด้วยเลย คืออย่างมาเพลงสเปนอย่างเงี้ย แม่งก็ไม่มีใครฟังกับกูเลย คือพอเวลาเปิดเพลงสเปนคนจะฟังไม่รู้เรื่องนึกว่าทุกคนผมก็แบบ มันก็เลยฟังเพลงภาษาสเปนไม่ได้อะ นั่นแหละ แต่ผมแสบตาไฟนี่มากเลย มึงจ้าไปไหนเนี่ยฮะ <laughs> นั่นแหละครับทุกคน แล้วผม <laughs> ไม่อยากเล่าอ่ะเนี่ย เดี๋ยวแม่ง ตกลงเธอใส่เสื้อสีอะไร สีอะไรคืออะไร ตกลงเธอใส่เสื้อสีอะไร นี่ไง คือผมรู้สึกว่ามันไม่ม่วงนะ มันคือเหมือนเป็นน้ำเงินม่วงๆอ่ะ น้ำเงินโทนม่วง Ngomong bahasa Indonesia please. Halo. Hi. Hi. อะไรวะ คือตอนนี้คือภาษาอินโดเต็มเลยแต่แม่ง <laughs> กูจำไม่ได้กูแปลไม่ออกแล้วนะ <laughs> อ่านออกอย่างเดียว Ganteng pacarku มาอ๋ออันนี้คืออ่าน Please speak the language. What language? เปลี่ยนสีไฟโชว์สิ คือเปลี่ยนสีไฟผมต้องใช้โทรศัพท์ไงโทรศัพท์ผมมาใช้ไลฟ์อยู่ Nyanyi kesempurnaan cinta berada di pelukanmu mengajarkanku apa artinya kenyamanan, kesempurnaan cinta. Berdua bersamamu mengajarkanku apa artinya kenyamanan, kesempurnaan cinta. เห็นภาษา มันคือภาษาอินโดครับผม แต่คือมันเป็นภาษา คือภาษาอินโดผมไม่ได้เรียนมานานแล้วว่ะ เขาบอกให้ผมร้องเพลงภาษาอินโดแค่นั้นแหละไม่มีอะไร คือตอนนี้ผมไม่มีคอนเทนต์ที่จะพูดว่ะ ผมก็จะไหลไปเรื่อยๆนะ คือตอนนี้เขาบอกให้ผมมาไลฟ์15 นาที แต่ผมไม่รู้ผมไลฟ์ไปกี่นาทีแล้ว ถ้างั้นผมจะไปตอน50แล้วกัน เพราะผมเพลงนี้ความหมายดีเดี๋ยวนะ <laughs> พี่เชรู้ได้ไงวะ ผมจะไปตอน สองทุ่ม50แล้วกันเพราะผมซักผ้าไว้ ขอบคุณครับ Ayo nyanyi cinta luar biasa จินตลาเฮ้ย มันมีเพลงที่ผมอยากทำ cover ไปทุกคน มันเป็นเพลงเก่าอ่ะ มันช่างแม่งเถอะเดี๋ยว <laughs> ไปกดตามช่องแนวแล้วกัน จำชื่อเพลงไม่ได้จริงๆจำไม่ได้ด้วยว่าร้องยังไง แต่ว่าเคยฟังแล้วมันน่าสนใจ เป็นเพลงกามิกาเซ่ เพลงอะไรวะไอ้อะไรพร้อมอะไรชมกูทำไมนั่นแหละครับผมซักตาซักตอนนี้ตากตอนไหน ตากไม่ตากครับผม <laughs> ก็ปล่อยให้มันค้างไปงั้นแหละนั่นแหละครับผมตอนนั้นแล้วว่าคือทุกคน จะถามอะไรวะ คือผมเหมือนผมจะมีคำถาม เหนื่อยกับณดลใช่ไหมล่ะ จริงๆผมก็เหนื่อยกับตัวเองเหมือนกัน <laughs> แล้วตอนนี้ คือผมใช้เครื่องอบอะผมไม่ต้องตาก ดีแล้วล่ะ เพราะฝนตก ตกบ่อยเหลือเกิน คือแบบ คือมันตกจนผมงงว่าถ้าผมไม่มีเครื่องอบเนี่ย มันจะซักผ้ายังไงวะกางเกงในหมดแล้วนั่นแหละ <laughs> กูแล้วพูดทำไมนะ เผาบิ๊กบูมโอ้โห ยาวเลย คือผมบอกเลยว่าถ้าพูดถึงเด็กคนนี้นะ คือจะเอาเรื่องแบบ <laughs> คุณอยากฟังเรื่องไหนอะ คือเด็กคนนี้เนี่ย คือเรื่องมันเยอะจริงๆว่ะ เรื่องมันเยอะ การุณาพูด <laughs> กูจินตามูอับกูจินตากามูโอ้โหกูสาไปแปลมา ร้องเพลงมุม ไม่มีกีตาร์ซะด้วยสิ แต่ก่อนอะไรไม่ใช่เพลงนี้ไม่ใช่เพลงมุม เพลงมุมขึ้นยังไงวะ ได้แต่ เฮ้ยเพลงมุมขึ้นยังไงวะทุกคน ได้แต่นะนะนะ มันร้องว่าอะไรวะ ได้แต่ ยิ้มไม่ ได้แต่ยิ้มอะไรนะเพลงมุมมันขึ้นยังไงนะได้แต่ ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เราไม่สนใจ อะไรวะเพลงมุมขึ้นยังไงอ่ะ เฮ้ยผมจำเนื้อเพลงได้แอบมองอ๋อ ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงิน ใครใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธอ อยู่ตอนนี้ ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่ทำให้ฉันได้เกิดมาพบ กับเธอ พอ แรงใต้ให้ฟัง แรงใต้ได้นิดหน่อยยัง อะไรอ่ะแป๊บนึงนะมันมีมุกคนใต้มาแต่กูลืม คนตาย คนตายเป็นอะไรตายผู้คอตายเฮ้อะไรจำไม่ได้พี่ว่าณดลอะไรเนี่ยแล้วคุณใช้ แล้วรูปเดียวกันเลยนะ อยากฟังแรงอยากฟังแรงแรงตายไม่ได้เป็นคนภาคกลาง ไม่ได้ ไม่คืออะไรล่ะไม่ได้เป็นคนตายนี่ เฮ้ยแต่ผม ใส่เสื้อสองตัวไม่ร้อน ไม่น่าเลยไอแพร ไม่น่ายุ่งเลย <laughs> ตอนเล่น <laughs> คือผมจะใส่กี่ตัวเนี่ยคือถ้ามันเท่ผมก็ใส่ได้หมดเลยครับผม ร้องเพลงอีสานไหม อะไรอะเพลงอีสาน เพลงอีสานเฮ้ยเดี๋ยวมีอยู่แป๊บนึง อะไรวะนึกไม่ออกแรงตายไม่ได้อ๋อพี่มีรู้จำได้แต่เพลงไตเพลงไตเพลงไต ที่มันร้องว่าไม่รู้ทำหรือได้แค่ลบแย่ เขาแค่ ก็ไม่กล้า รักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินจากไป ไม่รู้ตาใดใครบอกให้ฟัง ว่าใครคนหนึ่ง ชอบเธอจัง แต่ว่าไอ้ฉันมันไม่น่ามองใช่เปล่าวะเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัวเนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ ไอ้ถือเขียวตันยา มหาลัยวัวชนคือถือกระดาษนี่แปลว่าอะไรวะทุกคนคือผมฟังมาแล้วยังไม่เข้าใจว่า ไม่ได้ถือกระดาษนี่คือต้องเป็นใครถึงถือกระดาษวะ นะผมต้องเป็นอะไรสถาบันนี้ก่อนถึงอะไรไม่อันนี้คือไม่เข้าใจ เฮ้ยผม เพลงอะไรวะอีสานอีสานมันเพลงอะไรอะ ต้องมีคำว่าบ่อ บ่ ได้ อะไรไม่รู้อะไรวะก็บ่ได้ใจนางนะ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 เพลงนี้ชื่อเพลงอะไร นะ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 ก็บ่ได้ใจนางนะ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 เฮ้ยทุกคนพิมพ์เนื้อมาเร็ว พิมพ์เนื้อมามันได้ใจนางเธอเราไม่ได้ บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงกันทำไมนะเงินจำบ่ได้ มันคือเพลงอะไรวะ มันชื่อเพลงอะไรอ่ะผมเอ้ย เว้ยโอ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 ้ยเหยียบเผื่อไปเหยียบ เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยอันนี้เอาร้องเลยอยากร้อง ชื่อเพลงอะไรอ่ะ อะไรอะน้องห้องนั่งห้องอะไรเนี่ยพิมพ์อะไร <laughs> ผมไม่รู้เรื่อง บอแมน มาวัด บอแมนมาวัดคำเพลง คำเพลงเนื้อเพลง เฮ้ยผมว่าเพลงนี้นะมันเพลงที่คุณภาพนะทุกคน คำเพลงแปลว่าอะไรอะทำไม คำเพลงแปลว่าอะไรอะคำพูดที่มันแบบ แพงคืออะไรไม่เข้าใจ โอ้โหเนี่ยผมจะมาเรามานี่ดีกว่าทุกคนเรามาจะวิเคราะห์ภาษาอีสานกันดีกว่าบ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางวันแรงดังอะ อ๋อวันแห่ลง <laughs> หวานแหลงกูเลยกู <laughs> ทำไมกูว่าทำไมคำขาดเออนึกว่าแสงไม่ดีอ๋อวันแห่ลงดังโอเคบ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางวันและวันแห่ลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวอะไรนะทำไมคำเยอะจังวะ คำเพลงแปลว่ารักเหรอ อ๋อที่รัก อ๋อคำเพลงบ่แม่นมาวัดและก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซาหัวซาคืออะไรทุกคนหัวซา <laughs> หัวซาคืออะไรทำไมคำมันยากจังวะ นั่งห้องนั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองยังสักกะบ่อยากไกล หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ทุกคนหัวซาคืออะไรสนใจ อ๋อ เฮ็ดดีปานใดคือทำดีจังใดเจ้าก็บ่หัวซาค่อย ใช่ไหมวะ คือทำยังไงเจ้าไม่สนใจอ่ะโอ้โหคนใจร้าย บ่แม่นมาวัดแล้วไม่ใช่หมาวัดแล้วก็ไม่ได้ใจนางด้วยแล้ว คือมันก็ถูกแล้วนี่หว่ามันทำไมมันดูขัดขัดวะ วันเหลงดางดางนี่คืออะไรตูดหรือเปล่า <laughs> อ๋อตูดมันดาก วันแห่ลงดังก็ดักใจดังไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา หัวซา ไม่เหนื่อยได้ไงสมุทรคนสมุทรสงครามเหนื่อยหมดแหละ นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองยังสักกะบ่อะ นั่งห้องห้องคืออะไรอ่ะ นี่ไงทำตัวเองอยู่นี่ไงโอ้โหคือการไลฟ์15 นาทีของคุณนั่นแหละ มาที่อินโดและสมัครให้ฉันแปลไทย อะไรนั่งห้องนั่งห้องคืออะไรทุกคนดังคือเหและเห อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะห้องคืออะไรนั่งห้องนอนให้ อยู่ในห้องร้องไห้เหรอแล้วก็สงสารอ่ะคืออะไรอ่ะ น้องไม่เคยมองยังสักกระบอกอยากใกล้ขนาดเธอไม่ยอมมองเนี่ยฉันก็แบบอยากจะเข้าไปใกล้หรือเปล่า ใช่ไหมวะ คือนั่งร้องไห้อ๋อนั่งฮะทำไมต้องนั่งห้องห้องไห้คือร้องไห้เหรอนั่งร้องนอนไห้นั่ง ห้องเสียงหมาร้อง นั่งฮะใช่เหรอจริงปะเนี่ย มึงอีสานจริงปะเนี่ยไอ้แฟน <laughs> เพื่อนผมแม่งเคย <laughs> คือทุกคนจำเพลง ที่ร้องกับพี่วอมึงชื่ออะไรวะ ช่างมันเถอะจำไม่ได้ ต้องเรียนกับอีสานพี่วอแต่โหพี่วอก็พูดอีสานไม่ค่อยได้จริงๆผมว่า เหมือนนางก็ไม่ค่อยได้พูดนานแล้วอะ เฮ้ยทุกคนผมอยากได้เพลงอีสานเลยอะห่อหมกฮวก ห่อหมก เพลงนี้แม่งมันดีว่ะ ห่อหมกฮวกเอาไปปากป้าเอาไม่ปากป้า เธอไม่เคยมองเดินผ่านก็ไม่อยากใกล้อ๋อ โอเคโอเค อ่า ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเรือหอยไว้หน้าหวกหน้าหวกคืออะไรวะ ขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัว รถก็เลยห่าง เบิดแห้งหอบขึ้นเพลงมึงเพลงร้องยากหน่อยวะ <laughs> ทุกคนผมว่าเราไปภาคอื่นกันดีกว่าเราไป ภาคเหนือดีกว่า คือภาคเหนือไม่เอาดีกว่าภาคเหนือผมว่าเพลงมันเพราะเกินไปที่ผมจะไปร้องว่ะ มันเป็นเพลงภาคเหนือมันเพลง เด็กแดงๆปากแดงๆจะไว้ใจได้กล้ากา ทุกคนผมร้องเพลงอะไรดีอ่ะ <laughs> ไม่เข้าใจ คือถ้าคุณเข้าใจคุณก็แปลกแล้วคุณเป็นคนอินโดนีเซียที่ฟังเพลงอีสานอย่างนั้นเลยผมยังไม่เข้าใจเลย <laughs> Aku tidak ngerti juga นะอุ้ยกดผิด sorry เอ้ยทุกคนมันเกินเวลาแล้วทุกคนผมให้อีกเพลงหนึ่งแล้วกันขอเพลงปั่นๆหน้ารั้วคืออ๋อรั้วคือรั้ว ทุกคนตอนนี้ใครดูอยู่บ้างเนี่ย สวัสดีทุกๆคนนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นไลฟ์ทำโทษจากลาเนียนเมื่อกี้นะทุกคน ทุกคนอาจจะงงมาไลฟ์อะไรต่อเนื่อง อันนี้ผมกำลังงงกันไลฟ์อะไรต่อเนื่องเนี่ย เฮ้ย เปโดรกาโปกัลมา โอ้โห ชอบเลยเพลง ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพลงภาษาสเปนสักหนึ่งไป เดี๋ยวผมจะเปิดร้องตามเลยดีกว่า เพลงนี้แม่งร้องยากมาก แต่ผมว่าเป็นเพลงที่คนไทยน่าจะฟังได้นะ เป็นเพลงสเปนที่คนไทยน่าจะฟังได้ สาวกับโรงเรียนต้องมาไปเรียนแล้วบ่นะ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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยส่งอะไรมาเนี่ย อะไรอะว่างจากหน่อยเห็นนะ ช่วยโทรหาแน่เด้ออะไรวะ ไม่รู้เลย ไม่เคยฟัง จีหอย จีหอยมันขึ้นยังไงวะ จีหอย ไอ้ผมชอบเพลงไอ้นั่นอ่ะ ผมชอบเพลงไอ้นั่นอ่ะ อะไรวะที่มันบอกว่า เด็กก็เด็กมันอยู่อะไรรวมตัวไปหน่อย ใช่ป่าวะ <laughs> ไม่ไปดูมีมแล้วเพลงมันเข้ากับสถานการณ์ใช่เพลงมันปั่นเนี่ย ลงแล้ว <laughs> ทุกคนเคยฟังเพลงนี้ไหม Cuatro vasos un café เป็น Yeah. Cuatro vasos un café. Apenas me desperté. ไม่มีแบบ lyric แบบเต็มๆหรอ Tus manos en mis manos de todo escapamos juntos ver el sol caer เราเล่นเราเล่นเราเล่น <laughs> ครับทุกคนผมว่าถึงเวลาที่ผมจะต้องไปเอาผ้าแล้ว คือเมื่อกี้เหมือนผมไม่รู้จะขี้เกียจรอผ้านานก็เลยซักผ้าไป10 นาที มันแห้งจริงมันสะอาดจริงเหรอวะ10 นาทีอะ ครับทุกคนก็เด็กมันอยู่เลยรวมตัวไปหน่อย ทุกคนเคยฟังเพลงไอ้นี่หรือเปล่า ติงดังดังตังติงอะชักอะเออ พูดจริงๆไม่หลอก ลูกคอ300ชั้น เอ้ย คือผมชอบเพลงนี้จริงๆว่ะ เป็นแค่นอนไร้ค่า ที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้ ร่างกายผอมบาง หนึ่งกลิ่นหอมเย้ายวน รากสีชี้ชวนให้หลงท่ามกลางดอกไม้ ทุกคนไปเถอะมันถึงเวลาที่เราต้องไปเอาผ้าแล้วบ๊ายบายครับผมอันนี้ก็คือ สวัสดีทุกคนนะครับผมเจอกัน สักวันเนี่ยไปละ ดอยหิวก็ฝืนก็ทน จะยอมไม่กลืนไม่กินดอกไม้ ให้เจ้าดอกไม้ระคาย แค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทัง